สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งค่ะ พระเอกนางเอกแต่งหน้าถ่ายรูปกันนะคะ เรามาเลยค่ะ <laughs> อันนี้นางเอกน้อยค่ะ
นางเอกกินลิต
นางเอกกินลิ
แม่ค่ะน้อยก็น้อยไปอีก
อุ้ย
อันนี้เสด็จแม่หนู
อ้าวเกมมิ่งก็มา อ้ายซอสอบพัดลมแบบตอนนี้เรามาหาอันเป็นหมอลองมาล่ำเหรอเจมิง
พอท่านได้เศร้าเห็นบ่นั่นน่ะ
เอาพัดลมก่อนมานำโอ้ยอันนี้งานงานอดิเรกเรา
แม่น
<laughs> อ่าไม่แต่เป็นงามนะคะ นะคะเดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ เขาใส่สูทครูเห็นป่ะเนี่ย
มื้อนี้เสี่ยวออกแต่งตัวดีดีครับ มื้อนี้เสี่ยวออกแต่งตัวดีดีครับพระเอกเต้วันไหนนะ
ดูอันนี้พระเอกเต้นะคะ
พระเอกเต้ก็ได้ชุดเพชรแล้ว
อ๋อหอ ยื้อป่ะค่ะ
อุ่นในดวงใจ
ยื้อแล้วครับ ตั้งแต่ตะบายสองคุณไปนอ
ชลาลัย
ฮะ
บุญคุณ
มาทายไก่กับไก่แน่เนี่ย
เอาดูว่ายื้อไม่ยื้อ
ไม่เห็นหอนลูกขุมขนเลยเหรอ
พ่อ
เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่ง
สู่พ่อทุกให้ลูกเป็นคนมีไฟมีฝัน
อุ้ย
สองคนเท่านั้น ลิขิตชีวิต ให้ลูกโต
ยืนยืนแบบแบบ
มา
อันนี้พ่ออุเทนนะคะ พระเอกรุ่นแรกค่ะ
คือพระคุณอุ่นในดวงใจ เมื่อน้ำตาชลาลัยบุญคุณยิ่งใหญ่เธอไกลกล่าวหา พ่อสู่พ่อทุกข์ให้ลูกเป็นคนมีไฟมีฝันสองคนเท่านั้น ลิขิตชีวิต
พระเอกโลโก้ค่ะเล่าไม่กว่าคนไกลไม่เห็นสุด
โต
สวัสดีพี่น้องครับผม
จำได้เลยนี่คนไกลนี่ ไม่กว่าคนไกลยืนไม่ได้ไปปัดอันเฮือนเลย
แต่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 
อุ้ยสมัยคือได้เสือสมัยเก่าใส่คนไกลเห็นไหม คืออยากก็ขึ้นในผับไหมหุ่นเรื่องหุ่นหลา <laughs> อยู่ในผับมันไหม
ต้องมีคนนั่นแหละคน
ขนก็มาเขามาเป็นสวนเลยค่ะ
มาแบบคน
มาแบบคน โอ้ยชุด
บทสุดท้ายแล้วพี่น้องมันมีเงินตัดสุด
พี่น้องสุดประสูหนูสัมบางในไม่เผ็ดเม็ดเดียวนึงเบิร์ดโตนี่
บ่เป็นเพจกระดุม
มาเผ็ดพร้อมอ้ายห้องหนูเผ็ดเต็มแอลอยู่
มาเพจ
<laughs>
ใจแล้วเข้าใจแล้ว
เอาบ่ทาไก่บ่เหยือบ่เหยือบ่
ยื้อไหมคะเนี่ย ยื้อปะคะพี่น้อง
ติดเหลียงได้แม่เนาะ
<laughs> โอ้ชอบทายพระเอกโลโก้แล้วมันติดเหลืองย่ามันไปลง YouTube แล้วติดเหลืองพระเอกโลโก้อีหลีค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ
อุ้ยนางเอกหน่อยค่ะ
น้องเนิร์ดค่ะ
อุ้ยใส่เน่เน่เดียคือกันบ่คือบ่คือกัน
หนูสวยกว่าค่ะ ก็เลยบอกคือกัน
พี่น้องแยกแยะออกบ่ค่ะผู้ใดนี่นี่ผู้ใดเน่เน่ตาหนูยังบ่ยังตาหนูยังแยกแยะบ่ได้จักเทื่อค่ะนี่
หนูเน่เน่ หนูเน่เน่ค่ะ หนูเนิร์ดค่ะ
โอ้คนหนึ่งจ้ะคนหนึ่งจะตาตีคนหนึ่งจะตาโตมันบ่วะ <laughs> พี่น้องค่ะแยกบ่ออกราคายามหลังเออเน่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 คือกันล่ะค่ะเออสองสื่อควบกันค่ะ
หล่อค่ะโลโก้
อุ้
สวัสดีแม่โมโมด้วยนะคะ
ย
สวัสดีพ่อสมเกียรติ
ปาดสวัสดีคือนางเอกแขกแท้สัวสวยสวยสวย
อันนี้น่าจะแบตจะหมดแล้ว
สวยสวยนะคะสวยมาก
ฮีโร่อยู่ใส่ฮีโร่ไก่ผมพี่
ยาก
น้องหมิวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใส่สุดสีแหลงแรงฤทธิ์
จะได้ลงช่องหลักนะคะ
หนูจะเป็นนางร้ายแล้วหนูไม่เป็นนางเอกหนูจะเป็นนางร้ายแล้ว
<laughs> น้องมิวจะเป็นนางร้ายแล้วค่ะ
น้องหนูจะเป็นนางร้าย
ไอ้อุ้มค่ะแต่งตัวเหมือนเด็กน้อยเลย
ไออุ้มสวัสดีค่ะ
เหมือนเด็กน้อยเลย
ไออุ้มเป็นเด็กน้อย
คุณล่ะสุดละงามงามสิไปยืมสุดแล้วมาใส่ยืดดอก <laughs> อะไรนะ
ไม่มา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 ทำยังไงฮะ
จากการ์ตูนอะไรที่เขาเปียผมค่ะเขาเปียผมสองอันเขาตัวการ์ตูนนี่ยังเซรามูนเออนี่เซรามูน
เซรามูนค่ะ ที่ออกแล้วพาหนูว่าเซรามูนแม่นบอ
เออแมนว่าบัวสองอัน
น่าจะแม่นทักเปียหน่อยแหละ
ผมสองสี
ผมจริงนะคะ
อัมบแมนล่ะ
ผมจริงหนูทำสี
อ๋อผมจริงทำสีมาผมดกมากเลยนะ
ใช่ผมดกเร็วยาวเร็วมาก
สวัสดีหนึ่งร้อยสิบห้าจ้า
ผมดกกว่าเมื่อกี้มากค่ะ
เพลงจำบ่ได้เลยเพราะว่าอีหลาเปลี่ยนจากผีเป็นคนใช่ไหมคะพ่อ
ที่สุด
ยื้อวะครับพี่น้องเพื่อไกลๆ
เยอะบ่ค่ะเยอะบ่พี่น้องเยอะบ่ค่ะ
<laughs> ไม่ยื้อนะคะ
ไม่อยู่ค่ะอยู่ได้อีกสามงานพรุ่งนี้เจอเลยค่ะหน้านี้
นี่หนูหนูจะ
ไลฟ์สดพรุ่งนี้เจอเลยหน้านี้
เราเราจะแต่งหน้านี้จนเปิดวงเลยนะคะเราจะไม่ล้างนะคะ
ใช่นะคะ ทรงผมก็จะทรงนี้นะคะ
ไปต่อได้อีกยาวนานค่ะ คนดูจะถึงเจ็ดร้อยบอเดี๋ยวเราแชร์แชร์
เออเออ
นางเอกสาวผู้อันตรายไม่อย่างน้อยทางนี้พี่น้อง
ลบ
น้องเพลงน้องหมิว
หายทายแน่
สวัสดีครับ หูกันได้ไก่โวด
ยื้อวะ
ช่องติดเหลียงนี่ครับกันท้ายไก่
ว่าติดดอกว่าติดติดตาทายพระเอกโลโก้ผู้เดียวติดเหลืองโหลดพระเอกอาค่ะอ้าวเอ้าเออนิกวันนี้ไปกลับบ้านไหมบออ๋อ
นี่แต่วันบัวกันป่านนี้ก็ได้
<laughs> คือแต่ง
ไปครับ
อันนี้นางเอกไงฮะ
จ้าเสียใจค่ะ
จะไปแต่งแต่ย่ำไหนมาแต่งแล้วเร็วคักแน่แต่เอา
จ้างแจ้งก่อนนะ
ปกติว่าอยากอยากบอกมันอยู่หรอก
เออ
บ่บ่แต่งกับเทา
เอ้ย
เนี่ย
บอลลา อุ้ย
อันนี้สิแต่งให้ผู้ให้อยากบอกมันอยู่คือกันว่า
ไม่อยาก
บ่ต้องแต่งดอก
ผู้ให้ใจ
บออันบอกล้าบอกล้าเอานานนะพูด
เออนั่นแหละเขาจะมาท่วงเจ้าอยู่ตอนนี้ละสองร้อยมาเดี๋ยวนี้
บ่
ใจบ่ใจกับบ่ทวงดอกแล้วแต่สำนึก
ค่าเขาไปปวงพระในจัวได้ใจ
เอาเอา ช่วงนี้ก็แล้วปะนี่ค่ะ
กับบ่กับบ่ได้ทวงเด็กก็ได้แต่สำนึกคือกัน
ช่วงนี้กันแล้ว
เออ
เออเขามาสู้เขาขายของเขาก่อนมาสวัสดีครับ
มาเออ
พระเอกต้อโชคค่ะ
มื่อนี้ว่าเป็นไพ่โอ้
นี่ใครยื้อวะค่ะ อันนี้ช่องล้วงลับตับแตกเพราะว่าจะดูว่ายื้อไม่ยื้อ
วันนี้ไม่ได้เป็นพ่อพญานะเป็นพระเอก
จ้า คือไรดังดำแถมมา
เบื้องดังจากของแน่
<laughs>
เบื้องดังจากของไป
มาค่ะอันนี้พระเอกอ้วนมาบอกพระเอกผอมค่ะ พระเอกเล็กคนรอค่ะ คือภาษาสื่อน้ำมูเนาะค่ะ
ใช่แล้วครับ
เอาท้ายแล้วเตี๋ย เอาเขาคือท้ายเร็วแถะไปจะคล้องกันนั่น แต่งค่ะแต่งหน้าหวานๆแล้วรอรอชุดใส่ชุดหมอลำใช่ไหมคะ เบิ่งพี่น้องแหน่คนรอเบิ่งจังไดก็รอเบิ่งทั้งห่างก็รอ คน
ไปไทยไก่เด้อมันก็รอเบิ่นั่นล่ะ
แล้วอันนี้ก็ว่าคนรอกับเบิ่งได้ก็รอได้ล่ะ
คนละแบบไง
เอออันนี้รอแบบหล่อๆอันนี้รอแบบอ้วนๆเนาะ
มันแต่ดีแท้
เออ พี่น้องมาพามา บริพามาเบิ่งพระเอกหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อันนี้พระปีนทองค่ะ
ครับพระปิ่นทองครับพี่น้องอย่าลืมเด้อวันที่เจ็ดนะครับฝาก
คิวไหม
ครับ ฝากพี่น้อง
โอ้ยเอาอย่างเขียนนะเด็กค่ะนี่
โอ้ช่วยช่วยเสียรถบัสครับ
<laughs> โอ้ยให้มาทอยเสียเขียนคิวมาเดีย
ครับ เอามือช่วยแล้วก็ช่วยรถครับ
สุดเป็นอุปุเถอะป้าบัดนี้ค่ะถึงชิวมนุษย์แล้วบานดิ ข่าวสามเอ้ามาสิเบิดบ่ล่ะ มันเบิดบ่นี่ มาทายพี่เนี่ย
ลูกขอย่อมือไหว้
เป็นตากล้องนะครับผมให้กับมีดิโต้นะครับ
ครูบา ในพระคุณพระธรรม
เอานั้นเลยเด้อไปจากไปมู
สิ่ง
ไม่คนเลยเนี่ย
หน่อย
เกิด
ผมก็รู้ว่าจีเขาท่าอะไรกันมาแล้ว
ฝาก ให้ มาสู้มาคำเพชรลำเพลินเจริญยิ่งให้ทุกสิ่งทุกเรื่อง
เอา เอาก็คู่กันเอาเข้า เอาทีละคู่ทีละคู่ โอเค
สื่อเสียงดังก้องฟ้าวายวันดามาลงเว่า
เฮ้ยชิวจ้ะ
เอาเรื่องราวมาบอกต่อ
ยิ้มยิ้มยิ้มเออ
ขอบพระคุณแม่พอคุณหมอทุกกรรม
โอเคนี่หนึ่ง สองสาม ขยับใกล้นิดนึง
ร่วมสร้างร่วมก่อพ่อผู้มีบาทมางามใน
ยกเงี้ยครับยกเงี้ยครับ โอเคหนึ่งสองสาม
ความเพียรคู่เคียงกายสู้ให้เป็นหนึ่ง
พี่เอามือพี่เอามือฝั่งซ้ายจับจับช่วงไหล่กัน
คำคืน
แล้วแล้ว ลงนิดนึงเอาตัวลงนิดนึงเออโอเค
พ่อวิทิตรวมลุยทุ่ง
แอคค่ะแอคค่ะ
หนึ่งสองสาม
เพชรลำเพลิน
หนึ่งสองสาม
สนับสนุนน้องลำเพลิน
มองหน้ากันเลย
แป๊บนึงนะขอขึ้นตัวด้วยหนึ่งสองสาม
บุญคุณแม่พลอย
นี่หนึ่งสองสาม ชี้ชี้มาที่กล้องหน่อย
บุญคุณแม่พลอย
สองข้างเลยสองคนเลยชี้มา
ร้อยเรียงดวงใจ
เอามือหนึ่งคำเอวน้ำเลย
มาวางลงมาวางให้เพชรลำเพลิน
เหมือนสีดาเหมือนดาสินะ อ่าอ่าอ่า ผีน้ำผีน้ำ
คนละห่างใช่เนาะ
โด่งดังยืนนาน
สี่มาเลยคำเอวฟังซ้ายสี่มา
เป็นที่กล่าวขานของแฟนแฟน
เยียบเขาไกลนี่ โอเคดี
เป็น
ขยับมาฝั่งซ้ายอีกขวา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 พอพอ
ที่ฮักของแฟน
หนึ่งสองสาม
นางเอกขาคิ้วถ่ายรูปค่ะ
หนึ่งสองสาม
ให้บน นาบูชา
หันหน้าเขาหากันเลยป่ะครับ
มาสู่ทำให้เพชรลำเพลินเถิดหน้างามงาม
เอาเอาหัวเขาไม่ไกลกัน แบบ ไอ้ข้างๆมันอยู่ไกลกันเลย
น้อมนำคำสอนบิดา
เออเดี๋ยวผมสิถ่ายไกลๆตัวพี่ว่างเขาลงมากันเลย
ว่าเขาเอา
มารดา ลูกขอบูชาบิดามารดา
เอาหัวแบบหมุนเอาหัวมาคุกกันเลย โอเค หนึ่งสองสาม ทำหนึ่งหนึ่งสองสาม
มาอันว่าเห็นหมาขับหนีที่ใดบัว
ได้อยู่ได้อยู่ หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองสาม
มาหอดแล้วเพิ่งบอกคือบอกว่าว่างไว้หน้าบ้านว่าเห็นแม่แต่ว่าหมาขับนี่คือเขียว
แล้วดีหนึ่ง เอาเอาพัดลมของมาอีกก็ได้ เอาไปกลางๆเลยโอเค โอเคดีหนึ่ง
มันมีสองอันมันมีถุงปลาแห้งกับถุงอันแขวแต่ว่าถุงแขวไ่เห็น
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจะถุงปลาแห้งมันจะได้กินปลาแห้งแล้วมันขาบพิษถุงไปเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เจ้าของช่องกำลังโซเลกันนะครับพี่นะ
<laughs> เล่าเรื่องแขวค่ะ ไปสร้างแขวมาแล้วแขวเสีย หมาขาบหนี
มาคาบแขวนี้ได้ยินมาคาบเกิดไปนี่มาคาบแขว
หนึ่งสองสาม นี่ลมหนึ่งหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะคะที่ขาคิ้วคลายลูก
เอาพัดลมออกไปอีกนิดนึง โอเค โอเคหนึ่งสองสาม พี่เอามือจับขึ้นเลย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ข้างหน่อย สี่มือมาสี่มือมา
แม่ มีพระคุณ
สี่มาอีกสี่มาสี่มาอีก
อยู่ในดวงใจ แม่รักษาชาลัยบุญคุณยิ่งใหญ่เทิดไว้กราบ
หนึ่งสองสาม เอาออกมา
พ่อสื่อสอน
เอาพระเอกก่อน
ก็สองปีเอามาอีกแล้ว
ให้ลูกเป็นคนมีไฟ
เดี๋ยวจะ ไปซ่อมซ่อมตลกต้องหันเนาะเนาะ
มีฝัน
ซ่อมต้องหันเนาะ
สองคนเท่านั้น
คนไหวซ่อมเถอะ
ชีวิต ให้ลูกโต
เพื่อเป็นน้ำจิ้ม
ม
เพื่อเป็นน้ำจิ้ม
เพราะเป็นน้ำจิ้ม
า
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
สองสาม
โอ้ยว่ามันสิบ่แก้ให้กันแล้วเว้ย
หนึ่ง สองสาม
ปัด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 
ปาดยังเลย เพื่อนสนธยา
หันหน้าไปหากล้อง
สนธยาบ่สนธยากาฬสินธุ์
หันหน้าไปหากล้อง
เอ้ย เอ้ย
คลิปนี้นะครับพี่น้องสิบ่มีการตัดต่อนะครับสิเป็นแบบ real time นะครับพี่น้อง ประมาณชั่วโมง
ใช่กันยังยัง
สิไปสิประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับพี่น้อง
<laughs>
สิลงแบบเซียนหลัง
เออ
แปดชั่วโมงเนาะลงเฉยบ่มีตัดต่อ
แกใช่ไหม
เอาเรียวๆเลย
<laughs>
ก้มร้ายบ่ได้จ้าเนี้ยงออก
เออ
สวัสดีค่ะว่าเป็นแม่พรพิรดี แม่คุณว่าแม่คือแม่พรพิรดี
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ยหัวลูกเดียว
ของกะมีนะของกะมีนะ มาคนอย่างก็มาเครื่องเดียว เป็นกล้ามเป็นกล้ามผมเป็นเบงโต๊ดเบงกล้าม เออ เบงกล้ามไหม ที่ว่าใส่ อันมันคือยืนนะวะ ผมไปบ้านนาแม่นาไปไม่ได้ยันนะวะ ไปไปน้ำกองน้ำกองโอ้ปัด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 
ที่น่ารักแท้
มันก็หมาพุดเดิ้ลเนี่ย
เออ
ร่วมร่วม
เออ
นะคะ เพจโจโตปัสตา สวัสดีนะคะแม่สวัสดีค่ะ แม่พรเวอร์ชันสองว่าซั่น
โอ้เพิ่นบ่ได้พากันโพสต์ยากเนาะ
เอา เขาสิแอคท่าได้ล่ะ เอาแน่
ถ่ายหลายๆรูปก็ได้แค่รูปเดียวละ
พี่เต้ค่ะ
เออ
มีผู้ใดยางมากไปเนาะ ผู้ใดถือกล่องยางมากไปเนาะ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ
ดูดดูดนมจากคอแม่นเปียง
หนูถามพี่ว่ามีคนถือกล้องมาหาพี่หรือยัง
อาจารย์เรื่องมันปิดหมด
แสดงมานะคะหนูได้คำตอบที่ที่จริงใจแล้ว
มันคือยายจืดแท้
เราไม่รู้จะเดินไปไหน ใช่ค่ะ
แม่อยากแพ้เปรียบปาน
อุ้ยลืมพระเอก
อันไฟบ่แก่งยังเห็น
แม่อยากแพ้เปรียบปาน
แม่
ฮะนางเอกหน่อยเฮ้าสิไปเปลี่ยนสูตร โอ้ยถ้ามีเราเปลี่ยนสูตรที่เขาเป็นนางเอกเนี่ยเว้ย
ตรงนี้
คนละ เขาก็ละตีมเนี่ย เขาเป็นแม่เจ้าที
เลขสิบ
บูยบันเลขสิบแปด
ฮะ
เต้หล่อมาก ให้ดูหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นอ่ะให้แม่แม่พ่อพ่อเขาได้เก็บไปฟัน
กินแบบใด
สักสองคืนวะ
เดี๋ยวไปฟันเลยเดี๋ยวครับ
มีแต่ผู้เลิศเลิศประสันเลิศค่ะนั่นก็เลิศกัน อยากหนีโรงพยาบาลไปถ่ายโปสเตอร์มาค่ะโอ้ยมาไม่ได้ มาไม่ได้นะคะ โอ้ยสวยค่ะ
เจ้าของช่องเห็นแล้วแหละครับพี่น้องครับเบิ่งน้องๆไปนำนะครับ
อันนี้ไลฟ์ใช่ไหมคะ
บอไอถ่ายคลิป
ส่องไทยส่องกันเลยอะเพชรลำเพลินลามิวขอบคุณค่ะน้องอุ้มสวยมาก
มันบ่เห็นหน้ามีแต่โทรศัพท์ได้
ขอบคุณนะนะคะน้องมิวเริ่ม
แปดนะครับเอาอีก
วันนี้ลาดีจ้านอนเต็มอิ่ม
เอาคือเป็น
ช้างน้อยก็สวยอ่าจะเป็นฉาก
ทาง
love scene แล้วนะคะวันนี้นะ
พร้อมที่จะนอนตลอดเวลาไม่
ไพลินเดี๋ยวหนูอ่ะเดี๋ยวเดินเดี๋ยวพาเดินไปหา น้องไพลิน
ทุกพ่อแม่
บู๊ยพี่น้องนะครับผมท่าจุบบ่หันนี่วะ มันเป็นดากลิงโกสุมอยู่ สวรรค์ทรงผม วันเฮ็ดปวกเกิดบ่ทันถ้วน
น้องคน
นะพี่น้อง
นี้
คนตาว่าซั่นนี่ไผหญ้าพื้นละเศร้าก็บ่ใหญ่บัดนี้
เพิ่มขนตาทั้งขนขาพี่น้องเอ้ย นางเอกสายชน
แม่พ่อเลี้ยงมา
คนค้างเนี่ยพี่น้องว่ามันลวด
ขาขาสารสี่
โบ้ยทาผดเป็น
มันก็ทาเอแล้วบีกแต่
แอกจังได๋มากำแขนใหญ่เด้
แล้วคือมีนกหน่อย
มันก็เป็นนกแท้
เอาเบียงกำจ้าบาทเนี่ย
พ่อสู้พ่อทนให้ลูกเป็นคนมีไฟมีฝันสองคนเท่านั้น
ป้าพี่น้องบ้านบัวเขา
ชีวิตลูกจบ
เป็นนางเอกเนี่ยมันลำบากเหลือเกิน
แมน
พอ
สวรรค์คนขาพี่น้อง
เอกลักษณ์
ขาก็ขนตา
มาลำเพื่อนโกขาขนนี่แหละ
เอามาเรื่อยๆอันเนี้ยกำจัดคน
โอเค
ขึ้นมาฟามูล
โอ้ยเอาเลยอยู่ตัวแล้ว ก็ตายกันแล้ว
ว่าตายเขื่อนเขื่อนไม่เอก
พระเอกเตะตายเขาอยู่ใส่
ตายเขื่อนแล้วนี่ตายแล้ว
เอา
ป๊าดพี่น้องนะครับผม
เจ็บเอว
ระบบเรียลไทม์นะพี่น้องนะครับผม
เอาหวานแท้
ว่า คือน่ากลัวแต่
ให้ทุกข์ก็ทรมาน
โอเคค่ะ
ทุกข์ก็
ขอบคุณค่ะ ไปเปลี่ยนสูตรกันค่ะ
ทรมาน สู้สงสาร
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เหลือชุดหยังเนี่ย
ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งเตะ
เหลืออีกชุดหยัง